ก็ กลับมาพบกับนะครับช่องนะครับ เลขแอดเท่งนะครับ พารวยหวยฟรีนะครับ ทางช่องนะครับ วันนี้ก็จะมานำ เสนอนะครับ วิ่งล่างนะครับเงินล้านนะครับ เมื่อที่แล้วก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ แอดมินนะครับ สมาชิกนะครับทางช่องทุกท่านนะครับ หลายๆท่านนะครับหลายสิบหลายยี่สิบท่านนะครับที่ทักมานะครับ แอดไลน์เข้ามานะครับพูดคุยนะครับขอบคุณนะครับ แล้วก็แสดงความยินดีนะครับถึงจะเป็นหวยนะครับที่มัน เป็นหวยที่มันอั้นมันจ่ายไม่เต็มนะครับมันก็ นะครับยังดีนะครับที่เราได้นะครับ ก็ มาพบกับ งวดนี้นะครับงวดนี้ก็ เลขวิ่งนะครับล้านนะครับก็ให้วิ่ง1นะครับรอง9นะครับ ก็ สำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่ก็ นี่นะครับเป็นเบอร์ ID Line นะครับทักทายมาพูดคุยกันได้นะครับ ทางช่องนะครับก็ยินดีนะครับ สำหรับเลขที่มานะครับที่ผมนำเสนอให้ตั้งแต่ หลายๆงวดที่ผ่านมานะครับสำหรับเลขที่มานะครับ3ตัวมาบนล่างนะครับตลอดปี64ก็จะมี เลข3ตัวนี้นะครับจะมาตลอดปี64นะครับ ท่านใดที่ อยากจะรู้นะครับก็ไปซื้อนะครับไปเอาเรียงเบอร์นะครับมาตรวจดูว่าเลข3ตัวนี้ตั้งเริ่มตั้งแต่งวดวันที่นะครับ1 มกราคม 64นะครับ จะมีเลข3ตัวนี้ติดมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นบนหรือล่างนะครับเลข3ตัวนี้จะต้องติดมานะครับ ทุกครั้งนะครับตลอดปี64นะครับ จะมีเลข3ตัวนี้ติดมาตลอดนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปคุยกันถึงเรื่องนะครับ ชุด2ตัวล่างที่ผมจะจับให้นะครับ ก็เช่นเคยนะครับก็ขออนุญาตนะครับฝาก ครับคำเตือนนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับการคิดคำนวณหวยนะครับเป็นเพียงแนวทางในเชิงคณิตศาสตร์นะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆนะครับใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับที่ค้นขึ้นมามีเข้ามีหลุดนะครับ ผมก็มีเข้ามา2งวดติดนะครับหลุดไป1งวดนะครับ ก่อนหน้าก็เข้านะครับแล้วก็หลุดนะครับ1งวด ก็ไม่แน่เสมอไปนะครับ ไม่มี ท่านใดนะครับ ไม่ใช่เทวดานะครับ ไม่ใช่ โอ้ นะครับ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆนะครับอันนี้เป็นเลขคิดคำนวณนะครับ เป็นแนวทางนะครับให้ท่านได้นะครับรับชมนะครับ เพื่อนำไปเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปพูดคุยกันได้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ สำหรับท่านใดที่ คอมเมนต์มานะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ในคอมเมนต์ที่ดีนะครับในคอมเมนต์ดีๆนะครับ คอมเมนต์ไม่ดีก็ มีการบล็อกกันเกิดขึ้นมานะครับก็ ไม่ว่ากันนะครับ ความคิดครับ ของแต่ละท่านแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับความคิดต่างกันนะครับ การคิด ไม่เหมือนกันนะครับความคิดต่างกันนะครับอันนี้เป็นหวยนะครับ หวยคิดหวยคำนวณนะครับ ไม่ใช่ว่า นะครับ ซูมให้ท่าน ดูนะครับหนึ่งนะครับ วิ่งหนึ่งนะครับ สำหรับงวดนี้แอดให้ที่แอดเท่งให้ที่วิ่งหนึ่งนะครับ วิ่งหนึ่งนะครับล่างนะครับล่างนะครับ ล่าง วิ่งหนึ่งล่างนะครับ วิ่งเงินล้านนะครับวิ่งหนึ่งล่างนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผม ท่านใดที่เข้ามานะครับก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับก็โปรด ใช้ วิจารณญาณด้วยนะครับครับก็โปรด ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับก็กลับมา ดู ไม่ได้นะครับก็จะไปชมกันเลยนะครับสำหรับชุด2ตัวล่างนะครับ งวดนี้นะครับว่าจะได้ตัวไหน ให้กับสมาชิกทางช่องเลขแอดเท่งหวยฟรีดูดีๆ นะครับ เลขแอดเท่งหวยฟรีพารวยนะครับ เลขแอดเท่งพารวยหวยฟรีนะครับมาพบกันเลยนะครับสำหรับชุด2ตัวนะครับผมก็จะ ดำเนินการนะครับลงให้ครับ แล้วแต่ท่านใดที่รักและชอบนะครับ ท่านใดที่ไม่ชอบก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ชอบก็นำไปใช้นะครับไม่ชอบก็ ดูผ่านๆไปนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมทางช่องนะครับ เลขนะครับ แอดเท่งนะครับพารวยหวยฟรีนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็เข้าไปติดตามนะครับรับชมกันเลยนะครับชุด2ตัวล่างนะครับ4ชุดนะครับ หวยทางช่องครับไม่มีเยอะนะครับมี4ชุดนะครับ ถูกก็ถูกนะครับผิดก็ผิดนะครับไปเขียนกันเลยนะครับชุดแรก เลขเราเน้นหนักที่วิ่ง1นะครับวิ่ง1 1เป็นตัวนำนะครับ1เป็นตัวนำ ถ้าเลขมาเบิ้ลนะครับมาเบิ้ลมาตองนะครับก็จะเป็น11นะครับ11นะครับ แล้วก็12นะครับขออนุญาตเขียนนะครับสักครู่นะครับ สมาชิกนะครับขออนุญาตเขียนนะครับแอดมินทุกท่านนะครับขออนุญาตเขียนสักครู่นะครับ แล้วค่อยมาแคปหน้าจอกันไว้นะครับเก็บไว้ดูนะครับ สำหรับท่านใดที่ เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ที่ทางช่องลงนะครับ ก็จะไม่มีเยอะนะครับผมจะไม่ลงสูตรให้ดูนะครับสำหรับทางช่องนะครับลงสูตรไปแล้วบางทีสูตรเอาไป ทำ มันก็มีการผิดเพี้ยนมานะครับมันไม่ตรง มันไม่ออกนะครับเคยลงสูตรแล้วครับมันไม่ได้นะครับมันไม่ออกนะครับ ทางที่ดีคือไม่เอาสูตรลงให้นะครับลงเป็นชุดไปเลยนะครับ ขออนุญาตสงวนสิทธิ์นะครับ นี่นะครับ4ชุดนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับ ท่านใดที่ชอบนะครับตัวไหนนะครับ ชุดไหน ทางที่ดีนะครับผมแนะนำให้ท่านซื้อนะครับทั้ง4ชุดนี้นะครับ ชุดเน้นก็จะมีนะครับ13นะครับ19นะครับ ชุดกันก็จะเป็น11 12นะครับก็เป็นตัวกันนะครับ ตัวรองนะครับ ตัวกันตัวรองนะครับ สำหรับชุดที่แอดชอบนะครับก็ ชอบ2ชุดนี้นะครับ13กับ19นะครับงวดนี้นะครับวันที่1นะครับ1ธันวาคมนะครับ64นะครับชุด2ตัวล่างนะครับเงินล้านนะครับ11 12 13 19นะครับ11 12 13 19นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับช่องเลขแอดเท่งหวยพีเลขแอดเท่งนะครับพารวยหวยฟรีนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับบางครั้งก็อาจจะ พูดจานะครับไม่ตรงก็ขออภัยด้วยนะครับต้องขออภัยนะครับแบบนี้ทุกท่านนะครับก็อย่าลืมนะครับนี่ที่นำ เสนอลงแทบทุกคลิปให้ รับชมนะครับก็เลขมาทั้งปีนะครับมาตลอดปีนะครับเลข3ตัวนะครับบนล่างนะครับตลอดปี64นะครับจะมีเลข3ตัวนี้ติดมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น110หน่วยบนนะครับหรือว่า10หน่วยล่างนะครับก็จะมีเลข3ตัวนี้ติดมาตลอดนะครับตลอดทั้งปีนะครับ64นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับอีกทางหนึ่งให้ได้รับชมกันนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ใครจะแคปก็แคปไว้ดูได้นะครับแคปหน้าจอไว้ดูได้นะครับแล้วก็ชุดนะครับชุด2ตัวนะครับ ก็แคปหน้าจอกันไว้ดูได้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับคลิปก็จะไม่ให้ยาวไปนะครับผมไม่ ค่อยมีเวลานะครับก็ขออนุญาตจบคลิปนะครับ กัน แค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ ขอให้โชคดีนะครับ เฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับก็สวัสดีสำหรับคลิปนี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผมสวัสดีครับ